สวัสดีครับผมพบกับเพจตู้ control นะครับผมวันนี้ก็จะพามารู้จักนะครับ ตู้ควบคุม ปั๊มขนาด 2 แรงนะครับผมควบคุม เป็นตู้ควบคุม แบบตั้งเวลานะครับผมควบคุม solenoid valve นะครับขนาด 8 โซน มีทั้งหมด 8 โซนด้วยกันนะครับ แล้วก็มี power นะครับ ไฟแจ้งสถานะไฟเข้ากี่โวลต์สถานะ run มันติดทำงานแล้วก็สถานะ overload นะครับที่เหลือก็จะเป็นไฟที่แจ้งสถานะ แต่ละโซนทำงานนะครับผมมาดูภายใน ภายในก็จะมีชุด timer ด้วยกันนะครับ 8 ชุด ชุดรีเลย์นะครับ ชุดรีเลย์ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ magnetic นะครับผม เป็นเบรกเกอร์ MCCB แล้วก็ชุด fuse control ตัวนี้ 16 แอมป์นะครับผม แล้วก็มีชุดแปลงไฟ Switching 12 โวลต์ DC นะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้ <coughs> ตัวนี้ทำงานยังไง ตอนนี้ก็ทำงานแบบตั้งเวลานะครับ ในแต่ละโซนแยกอิสระเลยนะครับทั้งหมดมี 8 โซนใช้ timer 8 ตัว timer ดิจิตอลนะครับผม ลักษณะประมาณนี้เปิดฝาขึ้นนะครับผมตั้งเวลา นะก็จะแน่นๆหน่อย ก็ตั้งเวลา นะครับตัวละนะต่อ 1 ตัวตั้งได้วันละ 16 โปรแกรม นะครับผม ก็จะมีช่อง terminal นะครับ ต่อสายไฟเข้าปั๊มน้ำต่อไปปั๊มน้ำแล้วก็มีเซ็นเซอร์น้ำฝน ช่องเซ็นเซอร์ น้ำแห้งเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับน้ำในเส้นท่อนะครับผมเมื่อ ปั๊มทำงานสัก 5 วินะครับผมไม่มีน้ำดูดขึ้น หมายความว่าน้ำ ในบ่อบาดาลนะครับ แห้ง พอดูดไม่ขึ้นปั๊มตู้ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับผมแล้วก็มีช่องต่อสาย จะเป็น solenoid valve นะครับโซน 1โซน 2โซน 3โซน 4ไล่มาจากข้างล่าง โซน 5โซน 6โซน 7โซน 8นะครับผม ก็หลักๆก็จะมันนี้คร่าวๆนะครับผมก็จะมี เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับผมแล้วก็เป็นสวิตช์ใบพาย flow switch หนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นชุดเซ็นเซอร์น้ำฝนตรวจจับน้ำฝนนะครับ มีปริมาณน้ำฝนที่สามารถตั้งได้นะครับผมตามขีด อันนี้จับมือเดียว เมื่อฝนตกนะครับผมเราตั้งค่าของเขาได้ว่า ให้ฝนตกเยอะแค่ไหนถึงค่อยตัด ประมาณนี้อันนี้ก็ฝนตกหนักหน่อย ฝนตกเบาหน่อยตัดก็อยู่ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ใบพายตัวนี้นะครับผม เป็นลักษณะนี้เราขนาด 1 นิ้วนะครับผมไปสวมกับข้อต่อข้อ 3 ทาง ทองเหลืองหรือ 3 ทางแบบเหล็กแป๊บนะครับผม ก็ได้หรือแบบพลาสติก PVC ก็ได้นะครับผมเป็นข้อ 3 ทางแล้วก็เอาใบพาย ก็จะมีชุดใบพายอยู่ 3 ใบนะครับผม 3 ชุด มีตัวสั้นตัวยาวนะครับผม มาต่อเข้ากับชุดตรงนี้ ต่อเข้ากับข้างหลังตัวนี้นะครับผม เมื่อ ตอน ตู้ทำงานเมื่อเราสั่งตู้ให้ทำงานหรือ สั่งให้วาล์วทำงานนะครับผมเราบิดไปทาง manual นะครับ สักพักก็ปั๊มทำงานพอปั๊มทำงานปั๊บ ถ้ามีน้ำมาดันนะครับน้ำมาดันใบพายตัวนี้ปั๊บก็ทำงานต่อเนื่องไม่ตัดแต่เมื่อปั๊มทำงานได้สักพัก ไม่มีน้ำมาดันนะครับผมไม่มีน้ำมาดันสวิตช์ตัวนี้ ระบบในตู้ก็จะตัดนะครับผมเมื่อตรวจจับว่าไม่มีน้ำ นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับผมต่อสายเข้า แล้วก็จะทำการ test นะครับผมทำ แจ้งวิธีใช้วิธีต่อสายต่างๆให้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อสายกัน เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็ต่อสายไฟนะครับเข้ามาแล้วนะครับ L กับ N นะครับคราวนี้เราก็ไป on breaker นะครับที่ตัวนี้ on ขึ้นเลย อันนี้ก็เปิดไว้ลืม เปิดหน้าตู้ไว้ นะครับผม พอ on breaker ปั๊บก็จะมีไฟนะครับผมอันนี้คือลักษณะที่เราเปิด ที่ตัว timer ไว้ก็จะมีไฟ ครับผมก็จะมีหลอด lamp นะครับแจ้งสถานะไฟ เข้ากี่โวลต์ตอนนี้อยู่ที่231โวลต์นะครับผม ขั้นตอนการใช้งานไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมก็ตั้งเวลา อาจจะมีคู่มือตั้งเวลาไปให้นะครับผม ที่ตัว timer นะครับไอ้โซน1โซน2โซน3โซน4โซน5โซน6โซน7โซน8ไล่ไปนะครับ <coughs> timer ตัวนี้จะมีตัวระบบล็อกนะครับป้องกันการกดโดนอะไรต่างๆนะครับผมปลดล็อกก็จะมีปลดล็อกก็กดสัก4ครั้งนะครับข้างๆตรงนี้ สังเกตมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็กดไป1 2 3 4ตัวนาฬิกาหายไปคราวนี้เราก็จะสามารถกดตั้งค่าตั้งเวลาอะไรก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาดูที่หน้าตู้นะครับเมื่อเราต่อสายไฟต่ออะไรเสร็จนะครับเมื่อจะทำงาน นะครับผมเราตั้งนาฬิกาไว้แล้วสมมติเราตั้งโปรแกรมไว้ที่ timer เรียบร้อย เราก็มาบิดสวิตช์ไปทาง auto นะครับ บิดไว้ทุกตัว เมื่อปั๊มทำงานนะครับก็จะมี สถานะนะครับไฟสีเขียว ติดขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับผม เมื่อเราปิดการทำงาน ทุกตัว ตัวนี้ก็จะดับเพราะว่า magnetic ตัวนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับผม ชุดรีเลย์ตัวนี้2ตัวนี้เป็นรีเลย์ หน่วงเวลานะครับผม หมุนขึ้นหน่วงเวลาสัก5วิเพื่อให้วาล์วทำงานก่อน5วิแล้วปั๊มทำงานตาม นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นรีเลย์หน่วงเวลาเพื่อ ให้ปั๊มทำงานก่อนแล้วค่อยมาจับ น้ำในเส้นท่อนะครับผม อันนี้เราตั้งไว้ที่5วินะครับเดี๋ยวผมจะเปิด โซนหนึ่งนะครับผมรอสัก5วิแล้วตัว magnetic จะทำงาน เรียบร้อยครับผม ก็จะประมาณนี้ก็คือเหมือนว่าให้วาล์วทำงานก่อนแล้วก็ เหมือนว่าไล่แรงดันในเส้นท่อนะครับไม่ให้เขาเกิดแรงดันที่เยอะเกินไปก็เหมือนให้เขาวาล์วทำงานก่อนต่อไปน้ำจาก ปั๊มก็จะไล่ออกมาตามประมาณนี้ครับผม ง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรครับส่วนต่อวาล์วก็ตามที่บอกตั้งแต่ช่วงแรกไปแล้ว โซน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม เดี๋ยวจะไปต่อไอ เซนเซอร์ แล้วจะ อธิบายวิธีที่เขาทำงาน ให้ดูว่าเขาทำงานยังไงนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ทำการต่อนะครับผม สายเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับในช่อง terminal เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีช่อง COM กับ NO นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา test ตัวน้ำฝนก่อน นะครับผม ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมเราก็ จะเปิดทำงานโซนไหนก่อนก็ได้เอาโซน 6นะครับผม ตอนนี้รีเลย์ทำงานแล้วนะครับก็ รอ5วิแป๊บนึงโอเค ตอนนี้ปั๊มทำงานเรียบร้อยนะครับ ไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับผมตอนนี้เรามา test ก็คือตัด ที่ตัดเพราะว่าเราต่อเซ็นเซอร์ตัวนี้ด้วยพอมันไม่มีน้ำไหลผ่านมันก็ตัดเนี่ยนะครับ พอมีน้ำผลัก magnetic ก็ทำงาน เดี๋ยวต้องถอดออกก่อน นะครับผมตอนนี้ก็ test น้ำฝนก่อน แล้วครับก็ทำการถอด ตัวเซ็นเซอร์น้ำแห้งออกก่อน คราวนี้เรามา test ตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับผม ตอนนี้สังเกตได้ว่าลักษณะทำงานอยู่ปิดก่อนก็ได้ ปิดดับนะครับผมเปิดสักครู่ทำงาน5วิ1 2 3 4 5ปั้งนะครับ เรียบร้อยทำงานแล้วตอนนี้เป็นเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับกรณีมีน้ำฝนตกเข้ามานะครับผมตัวข้างในก็จะบวม พอบวมปั๊บก็จะสั่งให้ปั๊มตัดทันทีนะครับผม พอกลับมาทำงานอีกครั้งก็จะ5วิเหมือนเดิม ปังนะครับผม ก็ตามที่เราตั้งเลยตามที่เราตั้งนะครับ จะตั้งให้ช้าให้เร็วขนาดไหนก็ได้ ตัดปั๊บปล่อยกลับมา5วิ ปังนะครับผมทำงานเหมือนเดิม อันนี้เป็นเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับผม เมื่อฝนตกตู้ก็จะตัดนะครับ แต่วาล์วยังทำงานอยู่ นะครับผม กรณีเซ็นเซอร์น้ำฝนตัดวาล์วที่เราเปิดไว้ทุกตัวก็จะทำงานเหมือนเดิม แต่วาล์วทำงานเมื่อไม่มีน้ำเข้าไปก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์ทำงานปั๊มติดดับ กลับมาทำงานรอ5วิ เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็เป็นเซ็นเซอร์ เช็คน้ำแห้งเช็คน้ำในเส้นท่อระบบ run dry นะครับ เมื่อ ทีแรกเมื่อเราเปิดนะครับผม เมื่อเปิดการทำงานของตู้นะครับผม ตอนนี้จะยังไม่มีระบบ run dry เมื่อเปิดการทำงานของตู้นะครับ5วิปั๊มทำงานโอเคนะครับผม ต่อไปเราจะต่อระบบ run dry นะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการต่อนะครับ ระบบ run dry เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์น้ำแห้ง มาดูที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมี2จุดให้ต่อ นะครับผม มีช่อง COM นะครับผม เขียนว่า COM COM เล็กๆ น่าจะกลับข้าง COM นะครับผม แล้วก็อีกข้างก็จะเป็น NC นะครับ มันจะมี NO กับ NC NO อยู่ตรงกลาง NC อยู่ข้างๆนะครับ เราต่อ เส้นคอมก็เข้าไปที่ คอมนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแห้งเห็นไหมครับ แต่อันนี้พิมพ์ผิดจะเป็น NO นะจริงๆต่อ NC ไม่เป็นไร อีกฝั่งก็เป็น NC นะครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูลักษณะการทำงานของมันนะครับผมเราต่อไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อ คือเราสั่งเปิดปั๊มประมาณสักพักหนึ่งนะครับผม ปั๊มเขาทำงานตั้งแต่ที่แรกแหละ ทำงานปั๊บ เมื่อเซ็นเซอร์จับไม่ได้ว่ามีน้ำไหลผ่าน ก็คือต้องต่อเข้ากับใบพายตัวนี้แต่ไม่ได้ต่อ นะครับผม เหมือน เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดู การต่อการเข้าในท่อ 3 ทาง เมื่อมีน้ำมาพัดใบพายนะครับผม ก็จะทำให้ปั๊มทำงานตลอดไม่ต้องตัด นะครับ แต่เมื่อใดที่มีน้ำพัด ไม่มีน้ำมาแตะใบพาย ปั๊มก็ตัดการทำงานทันทีนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่หน้าตู้กัน นะครับ โอเคโซน 5นะครับ รอ 5 วิทำงานนะครับ รอสักพักนะครับ เมื่อสวิตช์ไม่มีน้ำ มาดันนะครับผม ตัดแล้วครับ เปิดต่อไปก็ไม่ติดแล้ว ก็ต้องรอระบบ timer เขาวนกลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง ถึงทำงาน แต่เดี๋ยวสักพักก็จะตัดเพราะว่ามันไม่มีน้ำผ่านเส้นท่อ เรียบร้อย ตอนนี้ปั๊มก็ตัดการทำงาน นะครับผม แต่ นะครับ เมื่อมีน้ำดันสวิตช์ใบพาย นะครับ โอเคดัน เห็นไหมครับ นี่ใช้นิ้วดันไว้นิดนึง ก็จะไม่ตัด ปั๊มก็ทำงาน ตลอดเมื่อมีน้ำผ่านนะครับผม หลักการทำงานคร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา สอนวิธีการตั้งค่า timer ต่างๆของแต่ละโซนแต่ละตัว นะครับผมตั้งโปรแกรม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย ขอบคุณครับ